แน่นอนว่าใครที่ตาม channel ผมหรือว่าคุยกับผมมาพักใหญ่ๆเนี่ยก็จะรู้ว่าผมชอบอนิเมะที่มีธีมเป็นทหารสงครามแล้วก็รายละเอียดในอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมากๆอยู่ละ ทีนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนผมมาแนะนำว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่โคตรจะตรงกับความชอบของผมเลย มันก็ไม่มีทางที่ผมจะพลาดใช่ไหมล่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เพื่อนผมแนะนำมากันอย่างเรื่อง OBSOLETE กันนะครับ OBSOLETE เนี่ยเป็นงานอนิเมะสั้นผลงาน original ของ YouTube นะครับที่เขียนบทโดยอุโรบุจิเกน สนนความยาวทั้งสิ้นตอนละ สิบสอง นาทีมีจำนวน สิบสอง ตอนนะครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยจะเกี่ยวกับในปี สองพันสิบสี่ เอเลี่ยนได้ทำการติดต่อกับมนุษย์เป็นครั้งแรก เพียงแต่ว่าเนี่ยสิ่งที่เอเลี่ยนต้องการนะครับมีเพียงการแลกหินปูนหนึ่งตันกับสินค้าของพวกเขา ซึ่งมันก็คือหุ่นสารพัดประโยชน์ที่มนุษย์เรียกมันว่า Exoframe นั่นเอง แต่ว่าเอเลี่ยนก็ไม่ได้สนใจในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ไม่สนการแทรกแซงความเป็นอยู่ของมนุษย์ และไม่สนอะไรเกี่ยวกับมนุษย์เลยนอกจากการแลกเปลี่ยนกันเท่านั้น เมื่อมนุษย์เข้าถึง Exoframe แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่ามันคงไม่หยุดอยู่แค่การเป็นหุ่นยนต์สำหรับใช้งานทั่วไปนะครับในไม่ช้า มนุษย์ก็ได้นำ Exoframe เข้าสู่สงคราม และมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในสนามรบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โดยถ้าหากมองในเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะทำการชำแหละเรื่องนี้ออกมาโดยละเอียดกันเลยดีกว่า ซึ่งในคราวนี้เนี่ยผมจะแยกเป็นข้อดี ข้อเสียสรุปเนื้อเรื่องบวกตีความนิดๆ แล้วก็สรุปความเห็นส่วนตัวของผมนะ อารัมภบทกันมานานละ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาคุยกันเรื่องข้อดีของเรื่องนี้กันก่อนเนาะ ในหมวดนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สาม ประเด็นก็คือ หนึ่ง ความละเอียดในเชิงเทคนิค สอง ฉากต่อสู้ แล้วก็ สาม ความสดใหม่ของเรื่องนะครับ สำหรับข้อแรกอย่างความละเอียดในเชิงเทคนิคเนี่ยหากพูดเป็นภาษาให้มันเข้าใจง่ายๆ ก็คือความสมจริงของอุปกรณ์ในเรื่องนั่นแหละครับ สิ่งหนึ่งที่มันจับตาผมสุดๆไปเลยก็คือ การที่เรื่องนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นหุ่นยนต์จากเอเลี่ยนนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ทิ้งลายบนโลกของความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เราจะได้เห็นในเรื่องนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ไม่มี Anime เรื่องไหนทำ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น้อยคนจะสังเกตได้ แถมถ้าไม่ใช่พวกวีฟทหารก็จะไม่แคร์อีกต่างหากว่ามันจะมีหรือไม่มี เช่น เรื่องของการที่ปืนกล เอ็ม สอง นะครับ มีระบบลดแรงสะท้อนโดยการให้ลำกล้องปืนเลื่อนถอยเวลายิงเพื่อลดแรงถีบ หรือการที่จรวดคอร์เน็ตที่นำวิถีด้วยลวดเนี่ยจะมีลวดวิ่งตามหลังจรวดนะครับ หรือการออกแบบเกราะและห้องบังคับของหุ่นยนต์ที่ทำโดยมนุษย์เนี่ยก็ทำออกมาโดยการอิงจากยานเกราะหรือรถถังในโลกจริงกันทั้งนั้น เราจะได้เห็นว่าในแต่ละยุคนะครับมีการพัฒนาไปมากขนาดไหน เช่นการที่ยุคแรกเนี่ยก็มีการเอาจอมาแปะไว้กับผนังของห้องบังคับแค่นั้นเอง แต่พอเป็นช่วงท้ายๆนะครับ มันก็ได้เปลี่ยนเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในหุ่นและในห้องบังคับหุ่นพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะ และสิ่งที่ผมจะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ก็คือเรื่องของการดัดแปลงปืนต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้นำมาใช้กับหุ่นได้อย่างสมจริง ยกตัวอย่างเช่นปืนกลดิชก้าของรัสเซียนะครับหรือปืนกล เอ็ม สอง ของอเมริกาที่เป็นปืนกลขนาด จุดห้าศูนย์ นะครับได้เอามาดัดแปลงใส่กรอบใส่ที่จับให้หุ่นทุกตัวสามารถถือและใช้งานได้อย่างสมจริง เพราะว่ามันคือการ scale up ของหมู่ปืนเล็กจากคนธรรมดาที่ถือปืนกลธรรมดาเป็นหุ่นที่ถือปืนกลพวกนี้นั่นเอง หรือการที่ปืนคกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยเปลี่ยนจากการใช้รถลากนะครับมาเป็นใช้หมู่ปืนเล็กขนย้ายแทน โดยหมู่ปืนเล็กพวกนี้ก็คือหมู่ปืนเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยหุ่นนั่นเอง ทำให้หุ่นพวกนี้เนี่ยมันติดกระเปาะกระสุนไว้ตามส่วนต่างๆของหุ่นเพื่อใช้ในการขนย้ายทั้งตัวปืนและกระสุนทำให้เกิดการได้เปรียบในเชิงเทคนิคนะครับอย่าง มหาศาล ซึ่งมันโคตรจะสมจริงมากๆเลยนั่นเอง ต่อมาก็คือข้อดีข้อที่สองนะครับฉากต่อสู้นะครับโดยฉากต่อสู้ในเรื่องนี้เนี่ยมันออกแบบมาได้อย่างสมจริงและเทียบเคียงกับหนังฝรั่งอย่างพวก Saving Private Ryan หรือว่า Black Hawk Down ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ฉากต่อสู้พวกนี้เนี่ยถ้าไม่นับในตอนที่สองซึ่งเป็นตอนที่ผมมีปัญหามากที่สุดแค่นั้นนะ นับว่าออกแบบมาได้อย่างดีมากๆมันทำให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยลุ้นไปกับฉากที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าหุ่นพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เก่งไปกว่ารถกระบะติดปืนกลหรือมอไซค์ติดระเบิดเลยแม้แต่น้อย มันทำให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยเห็นได้เลยว่าหุ่นพวกนี้มันคืออุปกรณ์นะครับและมันไม่ใช่คำตอบของทุกสถานการณ์มันไม่ใช่หุ่นที่มาแล้วสร้างพลังวิเศษอะไรต่างๆนานาหรือเป็นหุ่นที่ถูกเลือกขึ้นมาแล้วใช้เป็นอุปกรณ์พิเศษในการต่อสู้กับทั้งกองทัพได้ไม่ใช่นะครับมันคือสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า force multiplier แค่นั้นเอง แล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับก็คือความสดใหม่นะโดยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เจอกับเมะญี่ปุ่นที่ออกแบบและดำเนินเรื่องคล้ายๆกับหนังฝรั่งขนาดนี้นะ โดยเฉพาะในยุคนี้นะที่มันเต็มไปด้วย อ่าอนิเมะที่มีธีมเป็น high fantasy หรือว่าเมะที่มีธีมเป็นต่างโลกใหม่กับแนว love comedy ทั้งหลาย การที่ผมได้เจอเมะแนวทหารจริงจังแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ผมประทับใจสุดๆไปเลยนั่นเอง เอาละจบข้อดีกันแล้วครับมีไม่เยอะมากเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงข้อเสียกันเลยดีกว่า ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข้อเสียกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องนี้นะผมจะแบ่งออกเหมือนข้อดีนั่นแหละเป็นสามประเด็นก็คือ หนึ่ง งานภาพ สอง เนื้อเรื่องแล้วก็ สาม ตัวละครนะครับ โดยสำหรับข้อแรกอย่างงานภาพนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นและจะรู้สึกขัดใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้คืองาน ซี จี สาม ดี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไม่ใช่ สาม ดี แบบดีๆนะ มันเป็น สาม ดี แบบ สิบ เอฟ พี เอส อะภาพโคตรกระตุกเลย มันทำให้ขัดใจคนดูมากๆ โดยเฉพาะขนาดผมเองนี่ที่ไม่ใช่คนที่รังเกียจภาพ สาม ดี นะครับ ผมดู Ghost in the Shell สองศูนย์สี่ห้า จนจบได้แบบไม่รู้สึกอะไร ผมดู Rakuen Suiho ได้แบบสบายๆ แล้วผมคิดว่าผมจะไปดูอ่าซิโดเนียโนคิชิในเร็วๆนี้ด้วย ซึ่งมันเป็น สาม ดี หมดเลย ผมไม่มีปัญหา แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับมันมากๆ ว่าทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ชอบรายละเอียดเชิงเทคนิคในเรื่องหรือว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในจอเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ สิบสอง ตอนก็ตามเนี่ย มัน มันคงมีโอกาสที่ผมจะหยุดดูไปกลางทางเลยทีเดียว ต่อมาก็คือเนื้อเรื่องนะครับ ข้อเสียข้อที่สองของเรื่องนี้ โดยผมต้องบอกอีกครั้งว่าเรื่องนี้เปิดเรื่องมาได้น่าสนใจนะ แต่กลายเป็นว่าไอ้ความน่าสนใจของเนื้อเรื่องเนี่ยมันคือทั้งหมดที่เรื่องนี้เสนอให้คนดูได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่าใน สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกไปในประเด็นไหนที่มันเสนอขึ้นมาเลยแม้แต่ประเด็นเดียว ถึงขนาดที่ว่าตอนที่ใช้งานเป็น exposition dump เนี่ยมันได้สร้างความน่าสนใจเอาไว้มากๆ แต่มันก็ไม่ได้เอาไปต่อยอดนะครับ หรือในเรื่องที่มันเต็มไปด้วยไอเดียเล็กๆน้อยๆในแต่ละตอนเนี่ยที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนนะ หรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโลกไปได้ขนาดไหน มันก็ไม่ได้ลงลึกอะไรเลย ไม่ได้ลงไปมากกว่านั้น หรือการที่เรื่องที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองในโลกจริงๆ การที่เทคโนโลยีใหม่ยังไงมันก็จะต้องมาแทนเทคโนโลยีเก่าได้เสมอเนี่ย มันจะสมกับชื่อเรื่องที่ชื่อว่า OBSOLETE มากๆ ซึ่งคำนี้มันมีความหมายว่าล้าสมัยหรือเก่าคร่ำครึนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ลงลึกไปในความหมายเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย มันเพียงเปิดประตูให้คนดูว่า เฮ้ ของเก่ามันเก่าแล้ว ของใหม่มาแทนนะเว้ย แล้วก็จบ หรือไม่ก็ เฮ้ โลกนี้มันหมุนไปตลอดนะเว้ย คนที่ไม่เดินตามโลกไปเนี่ยก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะเว้ย เนี่ย มันทำแค่นี้นะครับ มันไม่ได้ลงลึกให้เห็นว่าผลกระทบต่างๆเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง หรือแนวคิดต่างๆในเรื่องเนี่ย มันส่งผลยังไงต่อตัวละครในเรื่องนะ น่าเสียดายตรงนี้ แล้วก็ข้อเสียสุดท้ายนะครับ ก็คือการที่ตัวละครมันบางเป็นกระดาษเลย ซึ่งปัญหานี้มันก็สืบเนื่องมาจากการที่เนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรเลยนั่นเอง มันเลยทำให้ตัวละครพลอยโดนข้อเสียพวกนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีทางเลยที่สื่อเรื่องไหนก็ตามที่ทำเนื้อเรื่องออกมาห่วยเนี่ย มันจะสร้างมิติตัวละครออกมาได้ดีเนาะ โดยสิ่งที่เราจะเห็นจากเรื่องนี้ก็คือการที่ตัวละครฝั่งอเมริกาเป็นแค่ทหารอเมริกาที่สู้อยู่ในโลกของสงครามที่มีหุ่น Exoframe เอามาถูกใช้งานมากขึ้น แต่ก็ต้องดิ้นรนจบ หรือการที่ทหารฝั่งแอฟริกานะครับที่มีแค่ว่าเราจะขึ้นเป็นมหาอำนาจจากการใช้หุ่นพวกนี้ หุ่นที่ตะวันตกต่อต้าน จบ แค่นั้นเองนะมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ซึ่งมันทำให้ฉากต่อสู้ดีๆ ที่มันพยายามดึงให้คนดูติดอยู่กับเรื่องนี้เนี่ย มันเสียเปล่านะผมเสียดายมากๆ คนดูก็เลยไม่มีทางอินไปกับความรู้สึกและก็ความนึกคิดของตัวละคร ประกอบกับการที่เรื่องนี้เล่าแบบ episodic อ่า storytelling นะครับ มันก็เลยไม่ลงลึกอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกับตีความเนื้อเรื่องกันนะครับ โอเคครับผม ในส่วนนี้เนี่ยผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมด ผสมกับตีความในเศษซากของเนื้อเรื่องที่มันมีอยู่น้อยนิดเนี่ย เพื่อที่จะเสนอให้คนดูอย่างเราๆได้เข้าใจได้แหละนะครับ ว่ามันจะสื่ออะไรบ้าง เอาละสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องเนี่ย ต่อจากเนื้อเรื่องย่อที่ผมโจหัวไว้นะครับ มันจะมีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม โอเค หลังจากที่เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องย่อนะ โลกฝั่งตะวันตกต่อต้านการใช้หุ่น เพราะมันไปรบกวนตลาดเครื่องจักรที่มีอยู่ก่อน ทั้งการทหารและก็สำหรับฝั่งภาคประชาชน แต่ฝั่งแอฟริกาเอาหุ่น Exoframe มาใช้ ก็ขยับมาใช้จากการเป็นอุปกรณ์ทำการเกษตรทั่วไปเป็นอุปกรณ์ทางการทหาร และก็ประสบความสำเร็จ ฝั่งอเมริกาก็เลยหาวิธีว่าจะจัดการกันยังไงดี สุดท้ายแล้วก็เลยต้องหันมาใช้หุ่นมั่ง จบ จบครับ แค่นี้แหละ ในเรื่องทั้งหมด ก็นะ มีอยู่แค่ สิบสอง ตอน ตอนละ สิบสอง นาที มันก็คงทำได้แค่นี้แหละ <laughs> สำหรับการ การเล่าเรื่อง เนาะ ทีนี้นะครับ สัญลักษณ์ที่มันน่าสนใจในเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีอยู่เนาะ อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วบางอย่างนะครับ เช่นการทดแทนของสิ่งใหม่ที่มาแทนที่สิ่งเก่า สิ่งที่มันไม่ได้ใช้เฉพาะกับเรื่องทางการทหารเท่านั้นนะ มันใช้กับทุกๆอย่างในชีวิตเรากันเลยทีเดียว ดูอย่างล่าสุดนะครับ พวก เอ ไอ ต่างๆนี่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ภาพ เอ ไอ เสียง หรือว่า เอ ไอ ที่ทำหน้าที่เป็นเลขา สิ่งที่เราได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยมีเจตนาที่จะเอามาช่วยเหลืองานพวกเรานั่นแหละ แต่กลายเป็นว่าวิธีการใช้งานพวกนี้มันไม่ได้ตายตัวไง อย่างเช่น เอ ไอ ภาพทุกวันนี้ก็ถูกเอามาใช้กับการหากินกับงานชาวบ้าน หรือไม่ก็ใช้แอบอ้างว่าข้าคือสุดยอดนักวาดจาก เอ ไอ อะไรพวกเนี้ย หรือไอการที่ เอ ไอ เสียงที่มันจำลองเสียงคนนี่กำลังเป็นข่าวกันอยู่อย่างคึกโครมตอนนี้นะครับ สื่อไทยหลายๆเจ้าก็เริ่มเล่นกันให้คนกลัวว่านักพากย์จะตกงานบ้างล่ะ หรือว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือการเอาไปแอบอ้างทางเสียงอะไรงี้มั่งล่ะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับในเรื่องมันก็คงเป็นการแทนความหมายว่า Exoframe ในเรื่องเนี่ยที่มีเจตนาหลักเป็นหุ่นที่ใช้งานทั่วไปนะครับ สุดท้ายมันก็เอามาใช้ในการ รุนแรงในการสงครามต่างๆ จะก่อให้เกิดความเสียหายมากๆกว่าสิ่งที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นนะ เพียงแต่ว่านอกจากประเด็นที่ผมสื่อมาตะกี้เนี่ย มันยังแสดงให้เห็นถึงว่า อุปกรณ์ที่มันดีกว่า ยังไงมันก็จะมาแทนสิ่งเก่าๆต่อไปด้วยนั่นเองเนาะ หรือการที่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ เปลี่ยนไปตามยุคสมัย อย่างที่ผมได้พูดไปตะเกียะหยอดๆไว้ หากคนเราปรับตัวไม่ทันนะก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จะไม่มีทางอยู่รอดได้นะครับ เช่นอะไรเนาะ เช่นการที่ เอ ไอ ภาพในตอนเนี้ยมันทำงานได้ดีนะครับ ดีเสียจนนักวาดหน้าใหม่หลายๆคนถึงกับท้อ ผมเองก็ตึงๆอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็บางคนที่ถึงกับเลิกวาด แล้วก็หันไปนั่งพิมพ์ เอ ไอ พร้อมกันอย่างเดียว เนาะ เห็นกันได้เป็นปกติเลย แต่สำหรับใครที่ปรับตัวได้อย่างนักวาดที่มันที่เจนสนามหน่อย หลายๆคนในตอนนี้เนี่ย ก็เอา เอ ไอ พวกนี้เนี่ยแหละมาทุ่นแรงตัวเองนะครับ จับมันเทรนภาพของตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็เอามาทำโครงงานของตัวเองให้เสร็จ แล้วค่อยเอาไปวาดต่อหรือเอาไปต่อยอดทีหลัง อ่า มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือมี Senior Animator ของ Disney นะครับ ที่ออกมาให้ความเห็นกับดราม่าของวิดีโอของ Corridor Crew ไม่รู้ว่าแต่ละคนรู้จักหรือว่าได้ยินกันไหมนะ เอาเป็นว่าดราม่ามันคือ Corridor Crew เนี่ยทำคอนเทนต์ขึ้นมาหนึ่งอย่างว่าเอา เอ ไอ เนี่ยมาทำฟิลเตอร์แนว Anime นะครับ แล้วก็ครอบไปบอกว่าเป็น Instant Anime เป็นดราม่าใหญ่โตในวงการนักวาดอยู่พักหนึ่ง ทีนี้เนี่ยความเห็นของลุง Senior Animator คนนี้เนี่ยก็คือ ในอดีตเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนตอนที่ ทรี ดี กราฟิกคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในงานของเขาเป็นครั้งแรก ในยุคที่เขายังต้องวาดมือเป็นร้อยๆพันๆภาพเนี่ยเขาก็กลัวแบบนักวาดที่กำลังเป็นตอนนี้กับ เอ ไอ นี่แหละ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยของพวกนี้เนี่ยมันก็คือเครื่องมือนะครับ และเครื่องมือมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ ซึ่งถ้าหากเทียบกับการที่ Exoframe ถูกเอาไปใช้งานในเรื่อง มันก็เป็นได้ทั้งอุปกรณ์ทำลายล้างนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องมือทุ่นแรงที่ทำงานได้ดีมหาศาล ที่สำคัญมันเปิดวิธีการทำงานใหม่ๆให้ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือประชาชนนะครับ ดังนั้นมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยแหละที่จะต้องวิ่งตามเทคโนโลยี ปรับตัวแล้วก็ใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นให้ดี เพราะว่ายิ่งเทคโนโลยีเดินไปข้างหน้าเท่าไหร่เนี่ยวิธีการทำงานแบบเก่าๆมันก็จะค่อยๆถูกทดแทนและด้อยค่าลงไปมากขึ้นเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงความคิดเห็นของผมเองแล้วล่ะ สำหรับความคิดเห็นของผมกับเรื่องนี้นะครับ ผมพูดตรงๆว่า ผมเข้าไปดูด้วยภาพเชิงเทคนิคอย่างเดียว ผมไม่ได้คาดหวังกับเนื้อเรื่องอะไรมาก เพราะว่าฝรั่งที่เขาโหวตกันไว้เนี่ยโหวตเรื่องนี้ไว้แค่ห้าคะแนนนิดๆเอง ไม่ถึงหกด้วยซ้ำ เท่ากับว่ามันน่าจะห่วย ผมคิดอย่างนั้น พอผมดูแล้วเนี่ยผมก็พบว่ามันไม่ได้ห่วยหรอก แค่ว่า หนึ่ง ฝรั่งมันอคติกราฟิกภาพในเรื่องที่เป็น สาม ดี frame rate ต่ำกับ สอง ก็คือในเรื่องมันไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรที่จะภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า write home about นะ แปลเป็นไทยก็คือไม่มีอะไรต้องพูดถึงอ่ะ ก็คือปล่อยให้มันจมไปมาแล้วก็จมไปก็ได้ มันเหมือนอย่างที่ผมพูดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มาขายความสนุก มันมาขายไอเดียนะครับ เพราะว่ายอมรับอย่างหนึ่งว่าผลงานเรื่องนี้มันเป็นการเปิดประตูใหม่ๆให้วงการอนิเมะในยุคนี้ ถ้ามันสำเร็จนะ ถ้ามันประสบความสำเร็จ ซึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เลยเป็นได้แค่ไอเดีย แล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นการขายนิยายไปโดยปริยาย สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าให้คะแนนแล้วก็ผมก็คงให้ประมาณหกเต็มสิบ ไม่ได้มากไปกว่านั้น มันดูสนุกดี ฆ่าเวลาได้เร็วมาก เพราะว่ามันตอนละสิบสองนาที เมตรสิบสองตอนน่ะ ถ้าเกิดว่าเหมือนคุณนั่งดูเมะหกตอนแค่นั้นแหละ ดูจบได้ในช่วงบ่ายของวันเดียวด้วยซ้ำ ก็ไม่แย่ สัญลักษณ์ที่เรื่องจะสื่อก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันไปไม่สุดแค่นั้นเองอะ ให้โอกาสมันสักนิด คุณลองนั่งดูเรื่องนี้แล้วก็คิดความเห็นของคุณขึ้นมาว่ามันจะ work หรือมันไม่ work ยังไง ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะถูกใจคนดูในยุคใหม่เท่าไหร่ ด้วยความที่ทิศทางของเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแปลก เพียงแต่ว่าตอนที่ สิบสอง เนี่ยมันคืออะไรที่ bullshit ที่สุดสำหรับผมเลย โอเค เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงของการฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ ไว้เจอกัน โอเค อันนี้เป็นฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ ไม่มีสคริปต์เหมือนเดิมเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างที่ผมบอกเรื่องนี้ไม่แย่ น่าเสียดายอะไรหลายๆอย่าง เพียงแต่ว่าผมก็ดูเพลินๆได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะฝังอยู่ในสมองผม สัญลักษณ์ที่วกไปวนมาแล้วก็ไม่ได้ลงอะไรลึกไปมากกว่านั้นนะเนาะ น่าเสียดาย ก็วิดีโอนี้มันใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่สำหรับผม เพราะว่าผมเพิ่งดูจบแล้วผมก็เขียนเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกหลายๆครั้งนะครับ ว่ารอดูกันต่อไปว่าวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมจะทำอะไรต่อ ผมจะพิมพ์ลงไปในเพจของผมมานั่งดูกันได้ หรือไม่ก็มานั่งคุยกับผมใน live stream ทุกวัน ถ้าเกิดวันไหนที่ผม stream ยกเว้นวันจันทร์ที่ผมจะไม่ stream แน่ๆเนาะ วันไหนผม stream ก็จะเริ่มตอน เก้าโมงถึงสิบโมงประมาณนั้นไม่เกินนะ แน่นอนวกกลับมาเรื่องนี้นะครับ ใครรู้สึกว่าคอนเทนต์ของผมสนุกแล้วก็อยากจะให้ผมทำอะไรแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ก็สนับสนุนผมเข้ามาได้ตามช่องทางนี้นะครับ ทางบัญชีธนาคารและก็ True Wallet ที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอ แล้วก็ใน description หลังถ้าเกิดว่าคุณสมทบทุนกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักเข้ามาในเพจผม เพื่อที่ผมจะได้เอาไปใส่เป็นเครดิตในวิดีโอถัดไปพร้อมกับข้อความหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากจะให้ผมลองทำดูนั่นเองอารัมภบทมามากพอแล้ววิดีโอนี้ไม่น่าจะนานมาก ผมหวังว่ามันคงไม่เกิน สิบห้า นาทีเนาะ ขอบคุณอีกหลาย ๆ ครั้งสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว